ก็สำหรับ VNL นะครับสำหรับปีนี้ผลงานของเราก็นะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ถึงดีมาก เพราะว่าเราไม่คาดหวังที่เราจะเข้าไปถึง แปด ทีมนะครับ แต่สิ่งที่เด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้เนี่ยผมว่ามีประโยชน์กับเขามากนะครับ เพราะว่าในเรื่องของเกมต่างๆ ประสบการณ์ต่างๆ ในเรื่องของการเล่นเนี่ย เราได้เจอระดับที่เป็นของแข็งจริงๆ ระดับโลกนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ การเล่นก็ต้องมีข้อผิดพลาดนะครับ เราก็จะนำข้อผิดพลาดนั้นมาปรับปรุงแก้ไขนะครับ เพราะว่า ดูทั้งหมดแล้วทุกทีมพัฒนาขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพัฒนาขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ เพื่อจะสู้เขาในรายการชิงแชมป์โลกครับ
สิ่งที่ต้องปรับปรุงเป็นพิเศษมีคิดไว้ไหมครับว่าคิดว่าเป็นอะไรครับ
ก็เยอะครับ เยอะครับ เพราะว่าในเรื่องรายละเอียดเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ คงอธิบายก็คงยาวยาวนานนะครับ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันเป็นเรื่องของ รูปแบบวิธีการและก็เรื่องของสถิตินะครับ ชัดเจนมากว่าบางส่วนเราสู้ไม่ได้จริงๆนะครับ บางส่วนนี่เรายังพอไปได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเพิ่มความแข็งแกร่งในระดับของ ทักษะให้ดีขึ้น แล้วก็เรื่องกลยุทธ์ที่จะเล่นกับคนที่มีศักยภาพที่สูงมากกว่านี้ครับ
โค้ชครับเออแล้วเออโปรแกรมที่ก่อนจะไปชิงแชมป์โลกอย่างพวก เอ วี ซี หรือว่าอาเซียนกรังด์ปรีซ์อย่างนี้เราวางแผนไว้ยังครับ
ก็จริงๆนะครับในส่วนรายการต่างๆนะครับ ก็ก็ต้องบอกว่ามันคือ จริงๆแล้วทีมเราเราวางเป้าหมายชัดเจนว่าเราต้องชิงแชมป์โลกจะทำให้ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วชิงแชมป์โลกเนี่ยเป็นมาตรฐานที่เราพยายามที่จะไต่ไป เราพยายามมองที่มาตรฐานจุดสำคัญเป็นหลักนะครับ เพราะว่าถ้าเราไขว้เขวเนี่ยสิ่งที่เราตามมาก็คือเรื่องของ ศักยภาพในการไปเล่นชิงแชมป์โลกจะไม่ถึงนะครับ ผมยังเน้นเรื่องของชิงแชมป์โลกเป็นหลักครับ แล้วก็ต้อง ขอขอบคุณนะครับ นักกีฬานะครับในในในรายการนี้นักกีฬาทุกคนไม่ว่าอยู่เมืองไทยนะครับ หรือไปแข่งขันนะครับ ขอบคุณสตาฟโค้ชนะครับ ทั้งเมืองไทยและไปแข่งขันนะครับ แล้วก็ผู้สนับสนุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเอง ภาคเอกชนเองนะครับ ที่ไม่สามารถเอ่ยนามได้ เพราะว่าค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ผู้อยู่เบื้องหลังหลายๆท่านนะครับ ที่ทำให้ทีมนี้ ประสบความสำเร็จในตอนนี้ได้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ ฝากสนับสนุนพวกเราต่อไปนะครับ พวกเราก็จะทำให้เต็มที่และดีที่สุดครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณครับ